เป็นของโปรดของพี่ด้วยที่แวะเข้ามา งั้นเอาแต่กระเทียมให้เขาแล้วกันนะคะ ไม่ต้องสาคู
โอ้ยแถวนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวจังเลย เอ้าสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเพจของ Meiji Anorma อยู่นะครับผมแต่ว่าพี่เมจิหายไปไหนไม่รู้ วันนี้เรามาหาอะไรกินกันที่ตลาดนัด 700 ไร่นะครับเป็นสถานที่เดินเที่ยวสถานที่หาอะไรกินของคนแถวสัตหีบเลยตลาดนี้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าตลาดนี้มีอะไรกินบ้างแล้วก็ไปเดินหาพี่เมจิกันพี่เมจิหายไปไหนก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ หิวแล้วเนี่ย เดี๋ยว พี่เมจิทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อสวัสดีจ้ะพี่กำลัง
<laughs>
หาอันนี้ให้มิกอยู่พอดีเลยอันไหนดีคะ
เดี๋ยว ใส่หัวผมเหรอ
<laughs> นี่เลยค่ะเพราะตอนนี้ผมยาวแล้วว่าไงคะว่าไงเอ่ย
อ๋อ วันนี้หิวอ่ะพี่อยากแบบ
อ่าฮะ
หาอะไรกินอร่อยๆพี่
อ่ะโอเคได้เพราะตอนนี้นะเราซ้อมกีฬากันอยู่ที่สัตหีบเนาะเราก็มาตลาด700
ใช่ใช่
ไร่นะไม่ใช่700 ปีนะเดี๋ยวเรามาเดินดูกันดีกว่าเมื่อกี้ที่เจอแบบพวกขนมจีนเจออะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก
ใช่ใช่ เดี๋ยวให้พี่เมจิพาเดินหาอะไรกินกันดีกว่าไป
ใช่ อ่ะโอเคมาเลยเรามาเริ่มเลยตอนนี้หิวแล้ว ข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อจริงๆแล้วมันเป็นของโปรดพี่มากเลยรู้ป่ะ คือจริงๆแล้วเหมือนแบบพวกข้าวเกรียบปากหม้อไอ้พวกตระกูลแป้งอะไรพวกเนี้ยมันก็คือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตแหละเราก็กินแทนข้าวได้นึกออกปะ
โอ้ยผมชอบเลยนะข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่จำหลักไว้ง่ายๆเลยมีแป้งก็ต้องมีผักกรณีแบบว่าสาคูไส้หมูอย่างเงี้ยเขามีอะไรขาวๆคือแป้งถูกไหมเพราะฉะนั้นสาคูไส้หมูเนี่ยเขาก็จะมีผักสดเพราะฉะนั้นการกินผักสดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพอเวลาเรากินพวกแป้งกับผักอ่ะไอ้พวกไฟเบอร์ของผักเนี่ยมันก็จะทำให้พวกแป้งอ่ะดูดซึมช้าเท่ากับว่าเราก็จะได้น้ำตาลช้าเหมือนเราเปรียบเทียบเวลาเรากินพวกข้าวกล้องข้าวกล้องเนี่ยเขาบอกมันมีไฟเบอร์ถูกไหม
ใช่
แต่บางทีเราหาไฟเบอร์ไม่ได้ไงเราก็คือแป้งกับผักมันก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีไฟเบอร์นั่นเองเป็นไงฟังแล้วมันดูโอเคไหมมันเป็นทางเลือกที่ดี
ฟังแล้ว ดู healthy ขึ้นมาทันทีเลย
ฟังแล้วมันดูง่ายค่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราใส่กระเทียมเยอะๆได้ไหมผมชอบกินกระเทียมพี่
อ๋อจริงๆได้ไม่มีปัญหาเลย
อืม
เนี่ยกระเทียมเยอะแม่ค้าค่ะงั้นเอาแต่กระเทียมให้เขาแล้วกันนะคะไม่ต้องสาคูโอเคงั้นหนูขอซื้อสองกล่องเท่าไหร่คะ40 บาท
ตายแล้วได้
และที่สำคัญมาตลาดหนูขอผักเยอะๆนะคะแม่ค้า ขอผักเยอะๆด้วย
ที่ถุงประจำตัวครับ
คือเป็นคนกินมื้อเย็นไม่มากอะค่ะแต่ดูจากไซส์ถุง
วันนี้คือกะอิ่มแน่นอน
โอเค
เราได้สาคู ไส้หมูสองแล้ว
ถูกต้องนี่ไงมีแป้งแล้วก็มีผักด้วย
เดี๋ยว อันนี้แค่เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปหาร้านอะไรกินอร่อยๆเพิ่มอีก
วันนี้เราจะช็อปกันให้เต็มถุงไปเลยนะ
โอเค
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปป่ะ นี่ขนมขบเคี้ยวก็คือจริงๆแล้วกล้วยตากแห้งแต่ว่าถ้าเกิดอันนี้เดินมาบังเอิญเขาจะมีแบบไม่หวานกับแบบหวานแต่ถ้าเกิดว่าเราจะกินแบบหวานก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคือถามว่าไอ้ตัวน้ำตาลเนี่ยพอรวมๆแล้วมันก็ไม่มากเท่ากับเวลาเราไปกินพวกเครื่องดื่มหวานๆไงแต่เวลาพี่เมจิชอบกินพวกขนมขบเคี้ยวอะพี่เมจิชอบกินกล้วยตากมากเพราะว่ากล้วยตากส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเช่นกล้วยดิบเนี่ยมันจะเป็น
อืม
resistant starch หมายถึงว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถแตกไอ้ตัวแป้งเนี่ยเป็นน้ำตาลได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกล้วยตากเนี่ยกินเข้าไปเหอะแล้วกินยังไงมันก็ถ่ายออกมาแน่นอนแล้วที่สำคัญคือบางทีแบบว่าเราอยากจะกินอะไรเล่นๆอร่อยๆเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราถือซื้อกันไปนะคะ2ถุงนะคะ
ผมมีคำถามเดียวก็คือมันอร่อยแล้วก็ healthy ใช่ไหมแค่นั้นแหละพอแล้ว
จริงๆแล้วมันอร่อยด้วยแล้วก็ healthy ถ้าถามว่าพี่เมจิชอบกินนะคือพี่จะชอบกินแบบไม่มีรสหวาน
อืม
เพราะว่าเราก็กินเอามันๆคืออย่างที่บอกเวลาเรากินกล้วยตากเราไม่ได้กินอิ่มเนาะถ้ากินอิ่มก็ต้องเหมาทางร้านอ่ะ
ครับ <laughs> โอเค
เขาจะเหมาทางร้านให้นะคะพ่อค้า
เท่าไหร่ครับ
อ่ะเอา2ถุงเราเหมาไป2ถุงอ่ะ3ถุงคนละถุงค่ะ3ถุงนะคะ
อ๋อ60 บาทครับ
ไม่เต็มไม่กลับค่ะถุงนี้ โอเค
ได้อย่างนะ
3ถุงแล้วนะคะพ่อค้าป่ะ
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนได้แต่ขนม
เพราะมื้อเย็นเราไม่ต้องการความหนักโอเคเอามาต่อเลย เอาเรามาดูกล้วยกันดีกว่าของกล้วยกล้วยง่ายๆเลยนะคือเวลาเราสังเกตสีกล้วยเนี่ยเราสังเกตมาว่ากล้วยเนี่ยมันก็จะมีแบบเขียวแบบกึ่งๆสุกๆดิบๆแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้กล้วยแบบเนี้ยเวลาเขาไปทำกล้วยปิ้งอ่ะคือมันก็จะไม่มีแป้งคือถ้าเกิดเราก็จะได้ไฟเบอร์ไปแทนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสู้กล้วยที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวกนี้พวกที่เป็นแบบเป็นสีดำแล้ว แบบนี้สีดำแล้วแบบนี้น้ำตาลเยอะเวลาส่วนใหญ่เขาจะไปทำก็คือไปทำพวกเค้กมันก็จะสามารถหวานแทนน้ำตาลได้เวลาเราเอาไปแบบผสมกับแป้งไปทำเค้กกล้วยหอมจริงๆถ้าเกิดไปทำเค้กกล้วยหอมเนี่ยพี่แนะนำว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะเพราะว่าไอ้ความหวานจากกล้วยเนี่ยมันก็พอดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อกล้วยกินนะคะอย่างส่วนตัวพี่เมจิเองก็จะซื้อแบบนี้ให้มันเขียวๆหน่อยเขียวๆหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีความเป็นไฟเบอร์ผสมอยู่ด้วยแล้วก็ไฟเบอร์ของกล้วยเขียวๆแบบนี้มันก็จะเป็นอาหารของโปรไบโอติกได้นะคะเพราะฉะนั้นซื้อลักษณะแบบนี้ดีกว่าน้ำตาลมันก็จะไม่สูงเกินไปสำหรับคนที่แบบต้องการลดปริมาณของ
หวานอร่อย
sugar ลงเพราะอย่าลืมว่า sugar ผลไม้ก็คือ sugar นั่นเองนะโอเคค่ะ
เวลาซื้อกล้วยไม่คิดอะไรเลยผมอะเอาแค่เหลืองแล้วก็ซื้อ
ได้แต่ถ้าเกิดเราต้องการลดปริมาณน้ำตาลก็เลี่ยงพวกสุกๆงอมๆนิดนึงอ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ขายยังไงคะไม้เท่าไหร่จ๊ะ
5 บาทครับผม
15 บาทโอเคเอา3ไม้ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะพี่
ปลาเกาะไม้ตลาดจีนโบราณซากเหนียวส่วนผสมอันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็พริกแกง
พริกแกงก็คือเหมือนคล้ายๆเอาไว้ทานเล่นได้นะคะต้องเข้าใจก่อนนะเวลาอะไรที่มันเป็นส่วนผสมที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยคือเราเอามาทานเล่นแต่คือเรา คือพยายามกินพวกผักเยอะๆนะคะว่าเวลาเรากินพวกลูกชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยสังเกตมาเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบผักเอามาแกล้มด้วย เพราะฉะนั้นพี่เมจิอยากจะบอกแล้วเวลาเราทานพวกอะไรพวกเนี้ยคือให้ขอให้กินเป็นผักสด เพราะว่าผักสดเนี่ยมันก็จะมีไฟเบอร์ มีแร่ธาตุมีเอนไซม์อะไรด้วย เพราะฉะนั้นบางทีเวลาเรากินพวกผักสุกๆเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้แต่ไฟเบอร์แต่เราไม่ได้พวกเอนไซม์ขอบคุณพ่อค้านะคะค่ะ เมนูคลาสสิกเนาะเราไปที่ไหนเราหนีไม่พ้นนิสัยคนไทยก็คือมะม่วงตำมะม่วงเนี่ยพี่แล้วเป็นของโปรดของพี่ด้วยที่แวะเข้ามา
อะไร
คือวิธีการเราสั่งพวกตำมะม่วงนะขอยำมะม่วงนะคะ แต่ว่าหนูอ่ะไม่กินผงชูรสนะคะ โอเค แล้วก็นอกนั้นก็ใส่หมดเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยน้ำปลาอะไรนะน้ำยำใช่ไหมคะอ่ะใส่น้ำยำไปนิดเดียวพอละค่ะพอละค่ะช้อนเดียว
ผักได้ไหมคะ
ผักด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆพวกมะม่วงดิบเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์นะคือมะม่วงดิบเนี่ยมันมีไฟเบอร์เยอะพริกเลยค่ะพริกเผ็ดหน่อยหนูไม่ใส่ชูรสนะคะ อ่าฮะ น้ำปลาพอแล้วค่ะ พอแล้ว มะนาวขอเปรี้ยวนิดนึงนะคะมะม่วงเปรี้ยวไหมคะแม่ค้า
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวนะโอเค จริงๆแล้วไอ้พวกผลไม้ที่มันมีรสเปรี้ยวเนี่ยเมจิอยากจะแนะนำให้กินเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกวิตามินซีเนี่ยมันจะอยู่ในพวกรสเปรี้ยวทุกสิ่งเลยไอ้รสเปรี้ยวนี่ก็คือเป็นกรดความเปรี้ยวนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมิกก็เคยได้ยินแล้วนะว่าช่วงโควิดเนี่ยวิตามินซีมันจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อวิตามินซีให้มันราคาแพงจริงๆแล้วในมะนาวในผลไม้รสเปรี้ยวหรืออะไรก็ตามที่มันเปรี้ยวหวานเนี่ยสามารถกินได้เลย อย่างวันนี้นะคะแม่ค้าคะถ้าหนูขอพิเศษแบบว่าหนูอยากจะขอแบบเอาผักกินกับอันนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
แล้วผมมีคำถามนิดนึง
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติกินเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการซ้อมกีฬาของเราไหม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากินก่อนเล่นกีฬาไม่งั้นเหตุจะเกิดเหมือนเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าพี่กินเปรี้ยวปุ๊บก็วิ่งไปก็ จุดๆเลยค่ะเราเบรกกันที่10 กิโล
ต้องระวังนิดนึงในการกินเปรี้ยวๆมาก
ใช่แล้วอันเป็นไงโอ้โหแค่พูดแล้วพี่ก็น้ำลายสอแล้วเนี่ยตายแล้วเปรี้ยวปากมากเลย
หาปลากรอบนี่แยกไปเลยหรือใส่ไปเลยได้คะ
ปลากรอบใส่ไปเลยค่ะคุณแม่คะแล้วก็ไอ้พวกผักเขียวๆนะพอเรามาเห็นอย่างนี้ ผักเขียวๆอย่างนี้นะคะรู้จักคลอโรฟิลไหมคลอโรฟิลเนี่ยมันจะไปขับสารพิษโลหะหนักในเลือดเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีสีเขียวเข้มๆเนี่ยคือเขาบอกว่าให้เราใช้อาหารเนี่ยเป็นยาเราคนไทยเราโชคดีมากเลยนะอะไรที่เป็นรสขมรสฝาดที่เป็นผักเวลาเราจิ้มพวกน้ำพริกอะไรพวกเนี้ยค่ะคือจริงๆแล้วพวกเราในเด็กยุคใหม่มิกก็ไม่ค่อยกินเนาะเด็กยุคใหม่เราจะไปทางอาหารฝรั่งละ
ๆครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดที่เรามีแต่มันก็ต้องมีขมฝาดด้วยพวกนี้นะคะเป็นฤทธิ์เขาเรียกว่าต้านพวกเชื้อโรคหมดเลยคนโบราณโบราณเขาถึงจะกินพวกนี้ไง คนโบราณโบราณเขาถึงเขาไม่มีวัคซีนแต่เขาใช้พวกนี้เป็นอาหารเป็นยาวันนี้เราเห็นมาเราแกล้มด้วยอันนี้เลย
มีแต่เมนูผัก
ใช่มันไม่แบบเขาเรียกว่าโควิดต้องกักตัวพวกเรา โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขนมเบื้องคือที่โฉบเข้ามาเนี่ยเพราะว่าคือชอบเวลาเรามาตลาดเนาะบางทีเราก็อยากจะกินอะไรที่มันแบบในเมืองไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะคอนเซปต์เวลาเราคุยกันก็คือขนมเบื้องเนี่ยก็มีไข่เนาะ ไข่ผสมแป้งแป้งก็คาร์โบไฮเดรตนะคะไข่ก็โปรตีนแล้วเวลาพ่อค้าเขาทอดในน้ำมันมันก็เราก็ได้น้ำมันแล้วเป็นการทอดที่ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าพลังงาน3สิ่งของร่างกายมันก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเมนูนี้ไม่มีอะไรยากเลยให้เราจำหลักไว้ว่าจริงๆแล้ว3อย่างเนี้ยขนมเบื้อง1ชามเราได้ครบละจริงๆแล้วมันคืออาหารมื้อหลัก1มื้อได้เลยเป็นทั้งขนมแล้วก็เป็นทั้งอาหารมื้อหลักนั่นเองนะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคได้ขอบคุณค่ะอ่ะร้านต่อไปขออนุญาตนะคะ
ทัว
รู้ไหมว่าพี่เมจิชอบกินมากเลยถั่วต้มเนี่ยดีมากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วถั่วเนี่ยมีโปรตีนด้วยเพราะว่าอย่างสายของพี่เมจิก็จะเป็นสายมังสวิรัติเนาะและที่สำคัญก็คือเขามีไฟเบอร์นะคะแล้วก็คิดดูอะเวลาแบบมิกนั่งกินเล่นๆหนังทำงานออฟฟิศเราอยากจะกินอะไรกรอบจุกจิกนะถั่วต้มเนี่ยเป็น option ที่ดีมากแล้วก็ข้าวโพดต้มด้วยข้าวโพดต้มเนี่ยก็มีไฟเบอร์เยอะมากเลยนะคะความหวานของข้าวโพดเนี่ยมันก็หวานนิดเดียวเพราะฉะนั้นมีคนถามว่าถ้าเกิดเป็นคนติดนิสัยกินจุกจิกอย่างเงี้ยอยากจะกินอะไรดีพี่เมจิแนะนำเลยว่าถ้าเกิดมาตลาดแบบนี้นะถั่วต้มมาซื้อข้าวโพดอย่างนี้ก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยงมิกนะด้วยถั่วต้มนะคะ เอา3ถุงนะคะแม่ค้านะคะแล้วก็ข้าวโพด3ฝักค่ะแม่ค้า วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการสูตรการกินง่ายๆจำหลักไว้เลยนะคะว่าเวลาเราจะกินอาหารมื้อหลักเนี่ยพยายามใส่ผักสดเข้าไปในทุกมื้อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมื้อไหนเรามีแป้งแล้วเราก็ไม่ต้องเบิ้ลข้าว แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาหารมื้อเย็นน่ะพยายามกินก่อนนอนสัก2ชั่วโมง สมมติเราจะนอนสัก3 ทุ่มอย่างเงี้ย6 โมงเราก็กินละ อย่าแบบไปนอนปุ๊บแล้วกินเลย เพราะว่าเวลาแบบช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยบางทีถ้าเรากินปุ๊บแล้วเรานอนหลับเลยนะคือหนึ่งคือกรดมันจะไหลย้อนอย่างแรกเลยแล้วบางคนตื่นมาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบเจ็บคอนะคะทั้งนั้นเหมือนไปตะโกนมาสองก็คือพอเวลาเราหลับแทนที่ร่างกายของเรามันจะได้พักผ่อนกลายเป็นว่าแทนที่มันจะพักผ่อนมันก็ต้องเอาพลังงานที่เราจะพักผ่อนเนี่ยไปย่อยอาหารอีกกลายเป็นว่าเราหลับแต่ร่างกายไม่ได้พักนี่คือเหตุผลบางคนตื่นมาจะล้าจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือส่วนเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ เรามาตลาดเนี้ยก็ตอนแรกก็อยากจะกินนู่นกินนี่แต่ว่าบางทีเราก็ต้องเลือกกินนิดนึงพี่เพื่อแบบร่าง่กายของเราเราก็ต้องรักร่างกายเราเราก็ต้องเลือกนิดนึงเพื่อให้ดีที่สุดสำหรับร่างกายเรา
ใช เพราะฉะนั้นหลายๆ คนก็จะบอกว่าออกกำลังกายเยอะๆ กินอะไรก็ได้ ซึ่งคำนี้พี่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าการออกกำลังกายเราต้องเข้าใจกันว่าเรากำลังทำให้ร่างกายเราพัง แต่การที่ร่างกายพังแล้วมันจะฟื้นฟูเร็วเนี่ยมันอยู่ที่อาหารที่เรากิน สิ่งสำคัญที่สุดเหมือนกันออกกำลังกายเราจะแข็งแรงขึ้น performance ของเราจะเพิ่มขึ้น อยู่ที่การออกหนักถูกต้อง แต่ออกหนักแล้วถ้าเรากินอาหารไม่ดีกลายเป็นว่าออกหนักแต่ทำให้เราเนี่ยร่วงโรย แต่ถ้าเกิดว่าเราซ้อมหนักเพื่อการพัฒนา performance ของเรา นั่นแปลว่าเราจะต้องใส่อาหารที่มีเขาเรียกว่า nutrition ที่ดีไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมวิตามินซี ต้องมีนะคะผักต่างๆสีๆพวกนี้มันก็จะมีพวกแร่ธาตุต่างๆที่มันก็จะเข้าไปเขาเรียกว่าซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะและที่สำคัญก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตก็มีความจำเป็นเหมือนกันวันนี้ก็ได้กลุ่มคาร์โบไฮเดรตผสมไฟเบอร์แล้วด้วยพอพี่เริ่มพูดแล้วพี่ก็เริ่มหิวแล้วเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีซ้อมพี่กับมิกมีซ้อมตอนเช้าถูกไหม
ค่ะ ใช่เดี๋ยวเราต้องรีบเติมสารอาหารเข้าร่างกายแบบเพราะพรุ่งนี้เราเช้าเราต้องปั่นกันนะ
ถูกต้องใช่ค่ะ 92 โลแล้วก็มาวิ่งอีกค่ะไปโอเคงั้นเรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่า
ปั่นกันยาวเลย ครับ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ